น่ากินมากทุกคน รสนะ
เขาลดแทบทุกสิ่ง
มือทำไมมันเบี้ยวแล้วอะทำไมมันไม่เลี้ยววะ
หัวแก้วหัวแก้ว เมื่อกี้ติดตอไม้ที่มองไม่เห็นค่ะน้อยมาก กูจะเล่นเกมหนึ่งเกม ถ้าเกิดใครแพ้คนนั้นจะต้องว่ายเรือคายักกลับเอง
ไม่เอา ไม่เอา
ก็หายใจแรงที่สุด 1 2 3พอแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วตอนนี้เราก็ยังอยู่กันที่จังหวัดกระบี่ นี่วันนี้เป็นไงแบบสวยปะแต่ขนาดเนี้ยคนไม่มองกูให้มันรู้ไป
แล้ววันนี้ฉันก็แต่งธีมแบบเขียวเหนียวซับเหนียวใจพวกชายแท้ในกระบี่แต่ก่อนที่ฉันจะไปเหนียวหลายๆสิ่งที่ฉันจะเจอเนี่ยนะ
ก็คือ
ต้องฝากช่องก่อนอย่าลืมนะคะเข้าไปกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันก่อนนะคะอย่าให้พลาดกระดิ่งมีกดไปเลยเพราะว่าถ้าเราอัพคลิปใหม่ปุ๊บก็กดได้ดูปั๊บปั๊บ
ใช่ จะได้ไม่พลาดไง คือจะไปไหนนะ
เราจะไปร้าน "หยวนเป่า" ติ่มซำไงถุงแก้มเป็นติ่มซำที่มีซีฟู้ด มีกุ้งมีกั้งมีกันเชียงพาย
แล้วนอกจากมีแค่ซีฟู้ดหรอไม่เอาอ่ะเพราะว่ากูไม่ได้ชอบแค่ซีฟู้ด
แล้วมึงชอบอะไร
ก็กูชอบซีฟู้ด
ซีโว ไปไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บ one two three four
ถึงแล้วร้านหยวนเป่าติ่มซำอยู่ในอำเภอเมืองกระบี่นะคะ ซึ่งการเดินทางมาที่นี่คือง่ายมากๆ อยู่ห่างจากสนามบินกระบี่เพียงแค่ 12 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ
ใช่ แล้วร้านนี้เนี่ยเมนูติ่มซำคือเยอะมาก มีทั้งเมนูติ่มซำทั่วไป แล้วก็ยังมีเมนูติ่มซำซีฟู้ดด้วยนะ จัดเต็มจัดหนักแบบเลิศๆด้วยค่ะ
อันยัง
อันยะ ถึงร้านแล้วนะคะ หยวนเป่า มองจากภายนอกคือของกินเยอะมาก เพราะฉะนั้นไปดูใกล้ๆว่ามันมีอะไรบ้าง
ใช่ ก่อนที่เราจะมาหยิบพวกติ่มซำเนี่ยเขาก็จะมีพวกแบบ
นี่ไง
นี่
หยิบถาดเขียนโต๊ะหยิบถาดแต่ว่าเราต้องสวมถุงมือก่อนอันดับแรกนะคะ
หยิบถาดเขียนเบอร์โต๊ะ
ซึ่งเมื่อกี้นะคะ เราก็ดูโต๊ะเรียบร้อยแล้ว เริ่ม มึง
อุ้ยน่ากินนะไอเลิฟไข่ตุ๋น
น่ากินมาก อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าไข่ตุ๋นต่างๆ มีผัก มีคือชอบอันนี้มากลูกชิ้นอันนี้
หยิบไปเลยหนึ่งเอาไข่หวานแล้วก็ไข่ตุ๋นแซลมอน
หยิบได้ไข่หวาน ซาลาเปานะคะ ก็จะมีตืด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 
เยอะมาก
นอนโซนนี้
ไข่เค็มลาวา
ทุกคน ไข่ปลาเรียวกิวอะ
อุ้ย
หน่วยใหญ่เวอร์แหละตาหอยแมลงภู่ชีส
อุ้ยเลิศนะ
เลิศไข่ปลาหมึก แซลมอนเริ่ม กันเชียงพายนะคะ เขาก็จะให้เรายื่นถาดติ่มซำตรงนี้นะคะ เพราะว่าพี่เขาก็จะนึ่งให้ อันนี้ด้วยค่ะ เลิศ
เขามีให้เลือกระหว่างซีอิ๊วกับซีฟู้ดด้วยอะทุกคน
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 4เข่ง
ไปแล้วเราก็ไปรอที่โต๊ะกันดีกว่าทุกคน
เสร็จแล้วเราก็ไปรอที่โต๊ะนะคะ
น่ากินมากทุกคน
สั่งมาทั้งหมด14เข่ง
แต่ขอลองชิมอันนี้ก่อน เพิ่งเคยกินไข่ปลาริวกิวครั้งแรกเฮ้ยอร่อยอยู่นะอันนี้เขาราดน้ำจิ้มซีฟู้ดมาให้ด้วย
นี่คือฟู้ดแบบแซ่บ
อยากชิมแซลมอนน่ะ เฮ้ยมึงแต่ว่าข้างล่างมันมีหมูสับด้วยปะเฮ้ยไม่เก่งมันเป็นกุ้งหมูสับ
มีกุ้ง หมูสับ
แซลมอน ว้าย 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 เขินจังไง
ถัดมานี้ สิ่งที่อาจารย์โปรดปรานมากคือไข่ปลาหมึกชิ้นนี้แล้วกัน
เป็นไง
เด้งมาก ขออนุญาตใช้มือนะคะเพราะว่ามันต้องใช้มือจริงๆถูกต้อง
ล้างแอลกอฮอล์แล้ว
ตัว
รสนะ
เขาลดแทบทุกสิ่ง คือบอกเลยว่าร้านเนี้ยไม่ว่าจะเป็นซีฟู้ดหรือไม่ฟู้ดคืออร่อยมากเหมาะกับการมาทานตอนเช้าเพราะมีครบทุกอย่างร้านนี้นะคะหยวนเป่าเปิด 6:30 ปิดประมาณบ่าย
ติ่ม
3 โมงเย็นคือคนเนี่ยเต็มร้านตลอดและนี่มึงดูข้างหลังเรา
อะไรเงี้ย เออใช่
มาคนเดียวมึงดูสั่น อร่อยไม่อร่อยดูเอา
เวลามากับเพื่อนแล้วจะเมาใครนะต้องแบบว่ามึงอย่าเพิ่งหันไปนะ
ประมาณนั้น และตอนนี้เราก็ยังอยู่กันที่ตัวเมืองกระบี่อยู่นะคะซึ่งที่เรายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยเขาก็เรียกว่าคลองลูด
รูดทำไมต้องเป็นคำว่ารูดวะ
เพราะว่าคำว่ารูดอะอาการที่เราอะลื่นถลายไปทางลาดลูดลงไปใช่ลูด
รูด แล้วคือวันนี้นะถ้าให้ทายก็คือพามาพายเรือคายัก
ถูกต้องพอพายไปสักพักหนึ่งข้างในมันก็จะมีให้เราเล่นน้ำได้ด้วยป่ะพร้อมแล้วงั้นเราไปพายเรือคายักกันดีกว่า
ใช่
คลองรูดคือน้ำใสมาก เพื่อนๆที่จะมาเที่ยวแบบเรานะคะ ที่นี่อยู่ห่างจากตัวเมืองกระบี่ประมาณ 17 กิโลเมตร และห่างจากหาดอ่าวนางเพียงประมาณ 5 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ
หยุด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 ก่อน
เห็นไหมไม่ทันอะไรก็ติดละ
ถอยหลังก่อนแป๊บนึงนะ พายเรือแบบมี passion
คือน้ำของที่เนี่ยบ้านคลองหลูดใสมากค่ะแล้วสาหร่ายอะไรอยู่ใต้น้ำซึ่งมันใสมากจริงๆค่ะ น้ำ เป็นไงบอกแล้วไม่ได้ล้อเล่น
มือเธอมันเบี้ยวแล้วอะทำไมมันไม่เลี้ยววะ
หัวแก้วหัวแก้ว เมื่อกี้ติดตอไม้ที่มองไม่เห็นค่ะน้อยมากสแกรี่มากนึกว่าจะต้องติดไปจนตายซะแล้วนะคะ
เลี้ยวเลี้ยวอีนั่นเลี้ยวเลี้ยว อันนี้คือจะเป็นเหมือนแบบว่าตอนน้ำผุดปะมันจะมีน้ำผุดขึ้นมาจากข้างล่างอะค่ะ เป็นออกซิเจนทุกคน
เขาเรียกว่าบ่อวังน้ำผุด
เออบ่อวังน้ำผุด ทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่เขาเอาไว้ให้เราเล่นน้ำกันแล้ว
เล่นน้ำ
แล้วก็ข้อดีของการมาช้าก็คือเป็น private มา
Private Zone
กนี้แต่จริงๆคือ
เขาไปกันหมดแล้วเหลือแต่พวกฉันนี่แหละค่ะ ถ้างั้นพร้อมแล้วเราก็ต้องเริ่มกันเลย
สวยวะเสียวปะ
เซ็กซี่เวอร์ นางเงือกน้อยไปเลย
เสียวปะ ว้าว
กูจะเล่นเกมหนึ่งเกม ถ้าเกิดใครแพ้คนนั้นจะต้องว่ายเรือผลักคายักกลับเอง
ไม่เอา ไม่เอา
ก็หนักแรงที่สุด 1 2 3พอแล้ว ถุงแก้มหลังจากที่เราพายเรือกันมาเหนื่อยมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มาแวะทานอะไรแอบแอบนิดหนึ่งอยู่กันที่ร้านขนมจีนโกจอยร้านดังร้านเด็ด
อ๋อนอกอำเภอเมือง
อำเภอเหนือคลองเลย การเดินทางมาร้านขนมจีนโกจอยก็คืออยู่ในซอยศาลเจ้าจ้อซูกงย่านเหนือคลองซึ่งเป็นทางเดียวกับทางไปสนามบินกระบี่อยู่ห่างจากสนามบินกระบี่ประมาณ3 กิโลเมตรเองจ้า
เฮ้ยมึงจะให้กูสั่งอะไรอ่ะมันไม่เห็นมีอะไรให้สั่งเลย
มันต้องพลิกมาดูทางนี้
เฮ้ยอะไร
มันอ่านไม่ออกเลย
มันก็ต้องพลิกอย่างนี้
นี้
ตลกพร่ำเพรื่อนะมึงอ่ะ
ตลกพร่ำเพรื่อเพอเจอไปเรื่อย
ของเขามันก็จะมีแบบว่าชุดรวมที่ว่าเป็นขนมจีนแล้วก็รวมพวกแบบน้ำยาป่ะมาเป็นแบบเครื่องเคียงเฮ้ยมึงอันนี้ก็คือมีไก่ทอดแล้วก็ห่อหมกด้วย
ห่อหมกแต่มึงรู้ป่าวว่าไก่ทอดที่เนี่ยทอดมาเพื่อให้เราอ่ะอีสกับขนมจีนแล้วแบบถ้าเกิดมึงสั่งแค่ขนมจีนอย่างเงี้ยแล้วมึงไม่สั่งไก่ทอดอ่ะ
ทำไม
เขาไม่ขาย เรียกสั่งเลยสั่งเลย
เพื่อนหนูบอกว่าถ้าสั่ง
จ้า
ขนม
ขนมจีนอย่างเดียวแต่ไม่สั่งไก่ทอดเนี่ยไม่ขายร้านนี้ไม่ขาย
ไม่ขายแล้วก็ไม่ถึงกัวจ้อยด้วย
อู้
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 อุ้ย
เต็มปากเต็มคำนะ
มาที่นี่ต้องกินไก่ทอดคู่ขนมจีน
ทำไมอะคะ
มันเป็นสูตรเฉพาะ
แอบถาม
เนาะ
จ้ะ
ได้ไหมว่าสูตรขนมจีนเนี่ยมันแบบมันพิเศษยังไงเหรอคะเงี้ยคะ
จ้ะ ตัวเส้นก็ที่ร้านทำเส้นสดเองนะคะเส้นจะ
อ๋อ
นี่ไง
เหนียวค่ะ
นี่ไงใช่อุ้ยงั้นเอามาลองดีกว่ามึงเนี่ยนะอยากลองเป็นแบบน้ำพริกเพราะว่ามันดูน่าจะเข้ากับไก่ทอด
งั้นเรามาลอง ส่วนนั้นๆขอเป็นน้ำยากะทิค่ะแล้วก็ไก่ทอดหนึ่ง
ค่ะ
น่ากินมากเลยดั่งคำคมที่ว่าอกไก่ต้องมีคนหมัก
อกหักต้องมีคนไก่
กูว่ามือใช่แหละ
คนใหม
มึงผิดตำราแล้วอันเนี้ย
่ ก็เหมือนคนใดที่ถูกเจียวคือคนเดียวที่เป็นไก่
<laughs> ไม่ใช่แล้ว
เดี๋ยวนั้นจะลองชิมขนมจีนแบบเพียวๆดูก่อน
อันไหนกูกินมั่งสิ
เข้มข้น
ม้วนขนมจีนแบบขนมปัง
ได้รสชาติแล้วเส้นนุ่ม
อร่อยไม่เผ็ดเลย
ความกรอบของไก่แล้วก็เนื้อไก่ของเรามาไปชุ่มกับน้ำขนมจีนนะมึงพูดเลยว่าร้านเนี้ยดี EP หน้าเนี่ยนานันจะพาถุงแก้มไปเที่ยวพังงาบ้านนานันอีกครั้งค่ะเย้แต่ว่าตอนนี้เราต้องจบเท่านี้แล้วถุงแก้มเพราะฉะนั้น
ต้องกดกระดิ่งกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะทุกคนกับพวกเรา
อย่า คู่เสาคู่ซี
คู่เสาคู่สี